กรณีที่เราออกกำลังกายแล้วเราต้องการให้มวลกล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่มากขึ้นนอกจากการออกกำลังกายทั่วไปแล้วครับเราสามารถที่จะใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กเจ้าเครื่องนี้เนี่ยแหละครับผมมาใช้ในการร่วมรักษาเพื่อที่จะเร่งทำให้ตัวมวลกล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่ได้เร็วมากขึ้นครับมีรายละเอียดอย่างไรตามชมเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนี่ครับเจ้าเครื่องแม่เหล็กเหมือนกันครับเจ้าเครื่องแม่เหล็กก็เป็นเครื่องมือที่ดีตัวหนึ่งนะครับในการทั้งที่จะใช้ในการที่จะช่วยลดอาการปวดนะครับแล้วก็มาใช้ในการร่วมรักษาคนไข้ที่มีอาการอ่อนแรงจากภาวะ ความผิดปกติด้านระบบประสาทเช่นสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาตสมองบาดเจ็บไขสันหลังบาดเจ็บครับมีส่วนช่วยในการร่วมรักษาอัลไซเมอร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เจ้าเครื่องมือนี้มีประโยชน์มากนะครับแล้วก็ในกลุ่มของคนไข้ที่ออกกำลังกายแล้วนะครับอยากจะเร่งให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่มากขึ้นได้เร็วขึ้นเนี่ยนะครับเจ้าเครื่องมือชนิดนี้ก็สามารถที่จะเป็นตัวช่วยอันหนึ่งนะครับที่จะทำให้มวลกล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่ได้เร็วขึ้นครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อคอนเซปต์ของการออกกำลังกายในลักษณะนี้ก็คือว่าจะต้องใช้ high load low repetition ก็คือยกน้ำหนักเยอะๆนะครับแล้วก็หลังจากที่แต่จำนวนครั้งในการที่ยกเนี่ยน้อยนะครับก็คือต้องยกน้ำหนักให้แบบแล้วก็เราจะก็จะเห็นมวลกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแต่กว่าที่จะมวลกล้ามเนื้อจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นเนี่ยใช้เวลานานประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ขึ้นไปนะครับที่จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของมวลกล้ามเนื้อนะครับเจ้า TMS นะครับหรือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอามาเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้มวลกล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับวิธีการทำนะครับ ก็จะใช้นะครับเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กอย่างเงี้ยปล่อยไปสมมติเราต้องการที่จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อซิกแพคนะครับเพิ่มมวลของกล้ามเนื้อซิกแพคเราก็วางที่ขอโทษครับกล้ามเนื้อ biceps นะครับกล้ามเนื้อ biceps แล้วก็เครื่องมือวางที่กล้ามเนื้อ biceps นะครับแล้วก็พอเคลื่อนออกมาเนี่ยอันนี้คือเครื่องมันทำนะครับคนไข้ไม่ได้ไม่ได้ออกแรงเคลื่อนไหวจริงๆนะครับเครื่องเครื่องมือมันก็จะแบบทำให้กล้ามเนื้อมันช่วยหดตัวนะครับแล้วก็มีส่วนที่จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมีขนาดใหญ่ได้เร็วขึ้นเสริมจากการที่เราออกกำลังกายตามปกติครับ นี่ลักษณะแบบนี้ เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บใช่เครื่องมือนี้ส่วนใหญ่ก็เวลาทำก็จะไม่เจ็บนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์ในการที่จะช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ช่วยเพิ่มขนาดของมวลกล้ามเนื้อได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เราเอามาใช้ในการช่วยร่วมรักษาคนไข้แล้วก็ในกลุ่มของทั้งคนไข้ที่ป่วยแล้วแล้วก็คนไข้ที่ต้องการส่งเสริมสุขภาพนะครับให้มีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นครับสาระดีๆแบบนี้นะครับก็มีให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆครับกดติดตามไว้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ